โอ้ยฮัมบวกวันนี้เจ้า มาจากไหนกันคนปลาล่ำปลาเหลือคนละ นะ โอ้โหคน คนแต่คนว่ะพอคนแก่แล้วถ่ายรูปเต้าบ่เดียว มาในเมืองฮัมบวกเนี่ยเนี่ย ถนนสายยี่ห้อนั่นเด้อจะเอายี่ห้ออย่างนะ ทั่วโลกมาอยู่นี่นี่ แกลลี่เวเบอร์ก็อยู่นี่นี่ ฮัมบวกโฮ ปะ มาเร็วๆ จะไปแลกตังก่อนเจ้า ปุ๊บปุ๊บ งามก็ ตึกนี้เวียก็อยู่พุ่นน่ะ นะในเวียนะอยู่หน้าค่ะนะตึกนีเวียนะ ใจดีเด้อของเยอรมันน่ะ นะ โน่นค่ะ ฝั่งทะเลอยู่ทางโน้นนะคะ ต้องลอดใต้สะพานเจ้าต้องลอดใต้สะพานไปเหนือออกทะเลน่ะ เอ้ย ขอรถไฟข้ามสะพานนั่นนะ รถไฟจะไปทางเหนือไปคีนไป เดนมาร์กไปอย่างเงี้ยเออนะ พูดนะ ดู ลงไป ลงไปนี่ ลงไปติ๊กติ๊กอะหาคิดว่านะ นั่นน่ะ ลงไปพูดนะ จะเข้าบ่อนแพลบไปแลกตังค์ นี่เดินเป็นโลเป็นลงอะตั้งเนี่ยนี่ จะบอก